วันนี้อาจจะนอนลำบากหน่อยนอนด้านหลังแหละผมไม่นอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เช็คแป๊บหนึ่ง ห้องน้ำอยู่นี่ครับผม นี่เซเว่น นี่เซเว่นเล็ก ก็เซเว่นอย่างทั้งสองที่ เซเว่นตรงนี้แห่งหนึ่ง กับ ฝั่งโน้นแห่งหนึ่ง ห้องน้ำปั๊มใหญ่ เดี๋ยวผมขยับมาจอดตรงนี้ดีกว่า นี่ เพราะว่าได้นั่งทานข้าวตรงนี้ได้ไม่เปิดง่ายนะครับ เดี๋ยวถอดเอาท้ายเข้านี้ มี เค เอฟ ซี ด้วย ไม่ได้กิน เค เอฟ ซี เดี๋ยวเข้าตรงนี้ดีกว่าครับผม โอเค ได้จอดเข้าที่ก่อนจะได้ไม่ปัญหา เดี๋ยวขยับรถก่อน ตอนแรกว่าจะนอนตรงนี้มันค่อนข้างที่จะนิดนึงนิดนึงนะครับเพราะว่า เขาเรียกไง เวลานั่งทานข้าวหรือนอนมันไม่เปิดท้ายไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเท่าไหร่เดี๋ยวไปตรงโน้นดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวได้เดินสำรวจกลางคืนน่าจะ ปิดไฟเปิดไฟอะไร พูด ไปข้างหน้าอีกนิดโอเค นี่ผมจะเข้านี่ นี่ตรงนี้ดีกว่าครับ ถอยท้ายเข้า ข้างรถสีแดง <laughs> จักรยานสีแดง พูด พูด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 ไปโอเค พูดโอเค พูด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  อืม ไปหน้าอีกนิดนึง เขาลงให้ดี นอนปตทหลังสวนครับผม บ้านหลานก็มีนะที่เนี่ย หลานก็มาอยู่ที่นี่อยู่ผมขี้เกียจไปรบกวนบางที หลายๆเรื่องผมไม่อยากไปเขาทำงานทำการบางทีนะฮะ ปูดอ่า ดีมากเลย นะฮะนอนได้สบายสบาย ปั๊มใหญ่ๆแล้วก็ออกเยอะก็จริงแต่ก็ ฟินฟินดีครับฟินฟินดี น่าจะเจ้าของโรงแรม ทำปั๊มด้วยมันเลยใหญ่โตโมและทุก มันเป็นปูนนะ ผมนึกว่าเป็นกระป๋อง เป็นปูนเป็นปูน ครับเป็นปูน คุยเรื่องรถหนึ่งนิดนึง ไปเปลี่ยนอุปกรณ์สามอย่างที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์น่ะ กำลังรถแรงดีแรงดีมาก นะครับแรงดีมาก วิ่งเรื่องน้ำมันเดี๋ยวเช็คทีว่ามันประหยัดขึ้นไหม นะผมกำลังเก็บบิลอยู่ว่าเราวิ่งจริงแล้วประหยัดขึ้นไหมแต่กำลังรถแรงดีวิ่งดีครับไม่มีสะดุด คล่องตัวดี อ๋อคาเฟ่อเมซอนอยู่โน่น เดี๋ยวเดินสำรวจครับว่า เซเว่นนี้มี ปั๊มปตทนี่มีบ้างตรงนี้มี เค เอฟ ซี ผมสั่งไก่ซื้อไก่ทอดมาแล้ว เนี่ยบางทีเวลามาเดินเที่ยว เรียกไงดี อ่า เราคุยกันบางทีบางพื้นที่อ่ะ ผมไม่ได้คิดจะแวะโน่นแวะนี่ไง นะครับไม่ได้คิดจะแวะโน่นแวะนี่ พอ บางทีไปเจอที่ ติดเขตธุรกันดารหน่อย <laughs> นะ มันก็ ไม่มีอาหารนี่ประมาณในเขตที่อย่างดีๆเนี่ยโฮฮานเพียบเลย เค เอฟ ซี ก็มีนะฮะ ปั๊มนี่จริงเกี่ยวกับปั๊ม แล้วเป็นโรงแรมจิงโจ้นะโรงแรมจิงโจ้ อ่าเริ่มมีจิงโจ้จิงโจ้แล้วก็เจ้าของน่าจะของโรงแรม ตรงนี้มีร้านขาย ยี่สิบ ไม่ได้ซื้ออะไรนี่ฮะ เคยไม่ได้รับสาย ยุงเยอะจังมียุงละ ใหญ่ๆครับที่นี่ จิงโจ้ เดินลัดสนามกันเลยทีเดียวปตทหลังสวน จิงโจ้ <laughs> จิงโจ้โฮเทล เซเว่นมีสองสองแห่งจริงๆด้วยครับฝั่งโน้นแห่งแล้วตรงนี้แห่ง นี่เลย เดี๋ยวมานั่งกินไก่ตรงนี้ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวมานั่งกินข้าว ผมมีน้ำเดี๋ยวผม ไปสำรวจ ห้องน้ำนิดหนึ่ง นะไม่ถ่ายในห้องน้ำนะ อยู่ใกล้ห้องน้ำได้สบายครับ เยี่ยวเยี่ยวโรงแรมจิงโจ้ โรงแรมจิงโจ้โฮเทล ทั้งโรงแรมทั้งจิงโจ้โฮเทลฝั่งโน้นขายมีร้านขายของเยอะแยะเลย โอเค เซเว่นเฉียวใหม่ เดี๋ยวไปเอาข้าวมากินดีกว่าผมซื้อไอ้ข้าวหมกไก่มาแล้วไก่ทอดนะ ตอนนี้จะทุ่มแล้วนะเนี่ย บรรยากาศดีนะเนี่ยเซเว่นอยู่ตรงนี้ห้องน้ำอยู่นี้ เซเว่นห้องน้ำอยู่ข้างหลังสบาย เนี่ยซื้อขนมมานิดนึง กุ๊บกับแล้วก็ นิดชิม มีแสงไฟมีเก้าอี้หลบฝนได้ด้วยเดี๋ยวผมไปซื้อผมเอา เอาน้ำที่รถกับ ของกินมาก่อนอยู่หน้ารถ ทอดแล้วก็มีโซฟโซฟคือมาม่า นกเกาะหลังคาโรงแรมบินกันว่อนเลยฮะ หลังคาโรงแรม อยู่ใกล้ ห้องอาหารอยู่ <laughs> เซเว่นอาหารห้องน้ำสบายแล้วผม เหมาะนะแนะนำนะสายที่ง่วงง่วงมา แวะครับ หลังสวน อาหารพร้อม ข้าวพร้อมอะไรพร้อม นอนสบายอยู่แล้ว ไก่ทอดนะครับไก่ทอดอิสลามน่าจะอร่อย อืม อืม เคฟซีจุดนะอันนี้อร่อย นกเข้ารังแล้วท่านเช้าเช้าเลย อย่างดี แม่ค้าอิสลาม นะฮะ หอมหอมหอมเครื่องเทศมาก ยี่สิบบาทเอง เนี่ยยี่สิบนะ ผมซื้อที่ แถวแถวคีรีนิคม หลักยี่สิบบาทเอง ถูกนะครับนี่ยี่สิบบาท ไม่ได้รับแบบนี้นะ ยี่สิบบาทถือว่า ทำถูกนะ อืมอร่อย ช่วงนี้ทุเรียนเยอะนะ ลงทุเรียน เป็นซุปครับ มันเป็น รสไก่ข้าวโพดนะ ผมชอบทานเพราะว่ามันร้อนมันหอม หอมเป็นซุปไก่ข้าวโพด น้ำร้อนๆเรากินไปคล่องคอเลยครับ ปั๊มนี้คึกคักมากนะคนเข้าออกเข้าออก ได้ยินเสียงเจียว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 ไหม <laughs> เนี่ยฮะตรงไหนมีต้นไม้นี่ ต้นนี้ ต้นใหญ่ ฝั่งโน้นที่เห็นอยู่นั่นนะ ตรงโน้นต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ตรงไหนที่มีต้นไม้นะนกเขา หาที่เกาะนอนกัน เขาแย่งรังกันอยู่อะเสียงเจ้าเจ้าเต็มเลย นั่นเห็นไหม <coughs> ใต้ต้นไม่ต้องพูดนะข้างล่างเนี่ยขี้นกทั้งนั้น บินกันเจียวจ้าวเลยฮะกำลังแย่งที่นอนอยู่ เสียงเจียวเจียวดีมากปั๊มนี้กิจกรรมเยอะนะฮะ มันมีสายวิ่งทุเรียนนะท่าน ที่เขาวิ่งตามรถทุเรียน รถทุเรียนก็จะวิ่งตามอยู่ที่นี่ ห้าโมงเช้าแล้วครับ ตื่นแล้วตีห้าแล้ว สายรถบรรทุกจอดกันเยอะนะครับ รถบรรทุกจอดเยอะมาก ตีห้าตีห้ารถบรรทุกจอดกันเยอะมาก ตื่นแล้วนะ นอนในรถ <laughs> นี่ผมนอนดูที่นอนผมนี่คนนี้ นอนอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่านอนสบายไม่สบายครับ <laughs> นอนได้นอนได้ดูมันเล็กนะแต่นอนได้สบายเปิดพัดลมเย็นๆนึกเก็บอุปกรณ์มา ขนเคลียร์ของนิด ดูวิวไปก่อนนะดูวิวไปก่อน นะนอนหลับหลับตื่นตื่น ที่นี่ช่วงตอนหัวค่ำ มันจะมีรถ มันเป็นเขตของหลังสวนใช่ไหมเพื่อนๆหลังสวนช่วงนี้ทุเรียนออก มันจะมีรถทุเรียนที่ตัดจากสวนแล้วก็ ทุกรถคอกหรือทุกรถอะไรออกมาเนี่ยมันจะมีกลุ่มที่เขามา หาไปเข้าลงนะมอเตอร์ไซค์ขับวันเว้นวันเว้นวัน เพื่อมาจับทุเรียนเขาเรียกจับทุเรียนใช่ไหม มาต่อรองราคาว่าเออบางทีก็ทุกปั๊บเอาไปเข้าลงอะไรเงี้ย ถ้าราคาดีก็พากันไปราคาไม่ดีก็นั่งกันไป เนี่ยของทุกไม้ลูกสาว เนี่ยเอาออกปุ๊บนอนในนี้ ง่วงนอนนะครับ กินกินอิ่มง่วงนอนแล้วก็จัดไปครับเพราะว่า ไม่ได้รีบเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำ โอเค เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งดูก่อนครับเรื่อยๆ ผมรอให้แสงมันออกสักหน่อยก่อน ยังไม่ขับไปก่อนนะถนน ทำถนนอยู่เป็นช่วงๆรอแสงมาอะไรต่างๆค่อยออกเดินทาง ชิลไปก่อนครับ เดี๋ยวดูกัน